สวัสดีครับ วันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูนะครับ โจทย์ของวันนี้ก็คือแกงเขียวหวานไก่นะครับ และนี่คือแกงเขียวหวานของผมนะครับ ที่ผมทำออกมานะ ไอตัวสามก้อนนั้นที่ดูเหมือนเต้าหู้นะครับ มันคือไก่นะครับ ผมได้นำอกไก่นะครับ มาปั่นจนละเอียดนะครับ แล้วก็นำมาขึ้นรูปนะครับทำเป็นมูสไก่นะครับถ้าให้เข้าใจง่ายคือการใช้เทคนิคเหมือนทำหมูยอครับ แต่จะได้เนื้อสัมผัสที่นุ่มกว่าหมูยอเยอะเลยครับ และนั่นก็คืออ่าใบโหระพากรอบนะครับ เอ้ยอาจจะสงสัยว่าทำไมแกงเขียวหวานไม่มีมะเขือนะครับมาตอนมะเขือนะครับ ตอนผมแกงนะครับ ผมได้ทำให้สุก แล้วก็นำมาปั่นนะครับ ปั่นจนละเอียดนะครับ และนำไปกรองนะครับ เพื่อความละเอียดของน้ำแกงนะครับ และนี่ก็คือน้ำแกงเขียวหวานนะครับ ทุกอย่างที่ควรมีอยู่ในแกงเขียวหวานอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ และสุดท้ายก็นี่คือคาเวียร์ใบมะกรูดนะครับ มันจะอารมณ์เหมือนเวลาเรากินไข่ปลานะครับ แต่เราจะได้กลิ่นเป็นมะกรูดแทนนะครับ แล้วก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ แกงเขียวหวานไก่ในรูปแบบของเรานะครับ เป็นไงบ้างครับ น่าทานไหมครับ และเดี๋ยวยังมีอีกหกเมนูนะครับ และโจทย์ต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนะครับ รอชมได้เลยนะครับ สวัสดีครับ